สวัสดีครับอ่าข้อนี้ก็เป็นเรื่องแรงหนืดใช่ไหมนะครับ ก่อนที่จะทำโจทย์ครับนะก่อนที่จะทำโจทย์ ผมจะปล่อยให้คุณทำสิบวิก่อนแล้วกันนะครับ หรือจะคลอคลิปไว้ก็ได้นะครับ Let's do it first นะครับ Let's do it first นะครับ ลองทำดูก่อนครับ ลองทำดูก่อนนะ เอาจริงครับ ข้อนี้ถ้าใครไม่รู้สูตรนะ จบเกมครับ เอาจริงบางบางอย่างก็ควรจำนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ควรจำสูตรให้ได้นะถ้าคุณจำไม่ได้จบเกมครับนะข้อนี้ถ้าคุณจำไม่ได้ก็ไม่ได้ยากนะ คุณก็วาดรูปนะครับ วาดรูปเลยนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้สมมติมีวัตถุอยู่ตรงนี้นะครับสมมติมีวัตถุตรงนี้ จมลงมานะครับ ก็ต้องคิดสองแรงหนึ่งคือแรงอะไร แรงหนืดสองคืออะไรสองคือแรงอะไร แรงลอยตัวนะครับ จับเท่ากับน้ำหนัก คิดไปคิดมายิ้มพลิ้มครับ ยิ้มเลยนะครับนะก็แตกอะไรอ่า เอฟ บี ตัวนี้คือโรเหลวถูกไหม V จม G แตก V เป็นทรงกลมสี่ส่วนสามพายกำลังสามยิ้มเลยครับ ตัดพายโป๊ะโป๊ะยิ้มนะซึ่งก็ควรจำนะครับสูตรนี้นะครับ ก็สูตรยาวนิดนึงนะครับ let's do it first นะครับ ทีนี้ตัวอย่างเนี่ยนะครับ หรือ an instance เนี่ยนะครับนะคุณก็ได้เจอมาเยอะแล้วเอาวิธีของคุณมา compare ของผมดีกว่า ทีนี้ลุยเลยแล้วกันนะครับโจทย์บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่าทรงกลมลูกเหล็กทรงกลมรัศมี R ความหนาแน่นเท่านี้ rho iron iron แปลว่าเหล็กนะครับ จมและเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ในแนวดิ่งในแนวแกน y ความหนาแน่นน้อยกว่าเหล็กสิบเท่า คืออะไร แสดงว่า rho เหล็ก ประโยคนี้บอกว่าอะไรครับ rho เหล็กเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสิบของอะไรครับ อ่าเดี๋ยวสิแสดงว่าสิบเท่าของ rho อะไร rho L นะครับ แสดงว่า rho L เนี่ยเท่ากันกับ rho iron ส่วนสิบนี่คือประโยคที่เขากล่าวตรงนี้นะ เพื่อจะสื่อถึงตรงนี้นี่เองนะครับ ทีนี้สูตรที่ผมจะอธิบายเนี่ย คืออย่างนี้โจทย์ถามหาความเร็วปลายนะครับ สูตรนี้คือนะสูตรยอดฮิตก็คือ v นะครับ ข้อสอบเอนทรานซ์ในรายวิชาวิศวกรรมแต่ก่อนเนี่ยออกออกเยอะครับ ออกเยอะอ่าเท่ากับอะไรครับ เท่ากับอ่าสองนะครับสอง จี อาร์ กำลังสองโลอะไร นะครับ rho อะไรครับ rho iron ลบ rho L ส่วนนะครับ ส่วน เก้า อีตา นะครับ เราก็หาตรงนี้เองครับ จบแล้วครับ เนี่ยหาตรงนี้นี่เองนะครับ หายังไงมาดู อ่า rho iron เนี่ย ตั้งไว้นะเพราะว่ามันติดเทอมของ iron ทั้งหมด ลบ rho L rho L ก็คืออะไรครับหนึ่งส่วนสิบของ rho อะไร rho iron ลบกันครับ ก็จะได้เป็นอะไรเก้าส่วนสิบ rho iron นะเพราะทุกเพราะทุกตัวติด iron เราก็เอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงที่เราเนี่ย ลบกันเรียบร้อยนะครับ dis difference นะครับผลต่าง difference แปลว่าต่างด้วย ใส่เข้าไปก็จะได้เป็น v ใช่ไหม v สอง g r กำลังสอง rho rho iron ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยลบกันใช่ไหมก็ได้เป็นเก้าส่วนสิบเรียบร้อย ส่วนเก้าอีตาทีนี้ก็จะดีใจครับเก้าตัดเก้าครับอ่าสองก็จะตัดกับสิบเหลือห้านะครับ ก็จะได้เป็น v ปลายที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็น gr กำลังสอง rho iron ส่วนห้าตอบช้อยที่สี่ จบครับข้อนี้กินเต็มๆนะครับ